การผูกขาด คือสาเหตุของความยากจนในประเทศไทย ที่ไหนมีการผูกขาด ที่นั่นจะขาดการพัฒนา แล้วนำมาสู่ความยากจนของคนในประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวรภาสชาแนล ช่องที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างอิสระ ในช่วงหลายวันก่อนนะครับ ผมได้เดินทางกลับบ้านที่บุรีรัมย์ ซึ่งในอดีตเนี่ยบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่แห้งแล้งมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย จนมีคำกล่าวที่ว่าบุรีรัมย์ตำน้ำกิน ก็คือแม้แต่น้ำจะกินเนี่ยก็ยังต้องตำลงไปในดินเพื่อที่จะให้น้ำขึ้นมาแล้วก็ตักขึ้นมากิน ซึ่งก็ถือว่าแล้งมากนะครับ แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรัมย์ได้พัฒนาเมืองไปอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็กล่าวได้ว่าเราเป็นศูนย์กลางนะครับในเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลนะครับ เพราะว่ามีสนามฟุตบอลที่มาตรฐานแห่งหนึ่งนะครับ เอ่อของเมืองไทยเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีสนามแข่งรถที่มาตรฐานระดับโลกด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบุรีรัมย์วันนี้เนี่ยจึงเปลี่ยนไปมาก ความรู้นะครับ วิสัยทัศน์และมุมมองเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ซึ่งก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ เพราะว่ายุคนี้คือยุคของดิจิตอลนะครับ เป็นยุคของโลกาภิวัตน์ที่มีการสื่อสารอย่างรวดเร็วนะครับ ความรู้เนี่ยแพร่กระจายรวดเร็วมาก ครับ อีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่กำลังเฟื่องฟูในบุรีรัมย์ก็คือธุรกิจกัญชานะครับ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของกัญชาก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆนะครับที่กัญชาถูกกฎหมายเนี่ยก็มีจัดงานต่างๆนะครับ ทั้งการเสวนาจัดนิทรรศการให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับ ให้ความรู้กับคนทั่วไปจำนวนมาก ได้รู้จักกัญชาว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ แล้วจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรครับ เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมฟาร์มกัญชาหลายๆที่นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือวิสาหกิจชุมชนผลิตพืชสมุนไพร เพื่อการแพทย์ คูเมืองนะครับ ซึ่งก็ เป็นวิสาหกิจแรกๆนะครับที่ ได้รับใบอนุญาต ปลูกกัญชาอย่างถูกกฎหมายนะครับ ครับ เมื่อเมืองพัฒนาไปนะครับ ประชาชนก็มี เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น หน้าตาก็สดใสขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เมืองที่มีการแข่งขันกีฬาแทบทุกอาทิตย์นะครับ มีนักแข่งต่างชาติเข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือให้ได้เห็นนะครับ ก็เป็นโอกาสของเยาวชนที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับ ตาม แบบอย่างที่ดีนะครับ อันนั้นคือเรื่องของ การกีฬานะครับ วิสัยทัศน์ของผู้นำแต่ละพื้นที่ ก็ถือว่าบุรีรัมย์วันนี้ มาไกลมากนะครับ เป็นเมืองหลวงของ การแข่งรถในประเทศไทยนะครับ แข่งฟุตบอลนะครับ แล้วก็ เป็นเมืองหลวงของ กัญชา ซึ่งก็จะเป็นอาชีพใหม่ ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เข้ามาบุกเบิก ในธุรกิจ กัญชาไทย ก็มีทั้ง กำลังก้าวหน้าสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ล้มเหลวไปบ้างก็มี ซึ่งเป็นปกติ ของการทำงานนะครับ ทำธุรกิจ ก็จะมีทั้ง สำเร็จและล้มเหลวนะครับ ถือเป็นเรื่องธรรมดา ที่จะต้องสู้กันต่อไป ขณะที่พี่น้องเกษตรกร โกรเวอร์ทั้งหลายนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย ก็พัฒนาวิธีที่จะปลูกกัญชา ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ กับมีนโยบายของรัฐบาลที่ ออกมาประกาศว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกรอบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราน่าจะเรียนรู้แล้วว่าการกำหนดให้กัญชาซึ่งเป็นพืชที่มี คุณค่าแล้วก็มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูงเนี่ย เป็นยาเสพติด เราไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ เปิดกัญชาถูกกฎหมายในประเทศไทยมาเพียงสองปี มีมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งก็ มีอยู่สองฝั่งนะครับที่ใช้ก็คือด้าน การแพทย์แล้วก็ ด้านเศรษฐกิจนะครับหรือว่าสันทนาสันทนาการ ซึ่งหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับปัจจุบันก็ มีแล้ว สามสิบสาม ประเทศนะครับจากร้อยกว่าประเทศเนี่ย ได้เปิดให้มีการใช้ กัญชาได้แล้วนะครับ ก็มีทั้งเปิดใช้ทางการแพทย์นะครับ เปิดใช้ ทั้งสันทนาการและการแพทย์ แล้วก็เปิดใช้อย่างเสรีก็มีนะครับ เพราะว่าคนทั้งโลกนะครับได้ศึกษาแล้วว่า กัญชาเนี่ยเป็นพืชที่ มีคุณค่าแล้วก็มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง นะครับ หากนำมาใช้อย่างถูกต้องก็สามารถที่จะ นำความมั่งคั่ง มาสู่ประชาชนประเทศชาติได้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ มีภูมิปัญญาเรื่องกัญชามาอย่างยาวนาน นะครับ เราจะเห็นว่า กัญชาอยู่ใน ตำรับยาแพทย์แผนไทยนะครับมาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยนะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของอาหารนะครับ ก็มีการใช้กัญชาเพื่อที่จะ ปรุงแต่งรสชาติอาหารนะครับให้มี ความโดดเด่น ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้นะครับทั้งแพทย์แผนไทยทั้ง อาหารเนี่ย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับที่ มี Impact กับ คน ไทยจำนวนมาก ทั้งพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมอาหารการท่องเที่ยว ตลอดจนถึงพาณิชยกรรมนะครับ การที่จะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง มองได้เพียงด้านเดียวนะครับไม่ใช่ เอ่อเพื่อเซฟเยาวชน หรือ เอ่อเพื่อที่จะ เอ่อควบคุมอะไรนะครับเพียงแต่ว่าต้องการที่จะนำเข้าสู่การผูกขาด เช่นเดียวกับ เอ่อเรื่องของเหล้านะครับที่ นำไปสู่การผูกขาดมาในอดีต ซึ่งเหล้าเนี่ยนะครับก็อยู่ในวัฒนธรรมไทย มาตั้งแต่ในอดีตคนไทยสามารถทำเหล้าได้นะครับ ทุกภาค นะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบล คนไทยทำเหล้าได้ แต่พยายามที่จะ เขียนให้เหล้าเนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ในที่สุด ก็ออกกฎหมายมานะครับ ห้าม คนไทยผลิตเหล้า แต่ ก็ให้เฉพาะกลุ่มทุนเท่านั้น นะครับผลิตได้ ซึ่งกลุ่มทุนนี้ก็ สบายเลยครับสามารถที่จะ ทำเหล้าขายให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ โดยไม่มีการแข่งขัน เพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นว่า เอ่อเหล้าในประเทศไทยเนี่ย มีการพัฒนาน้อยมากนะครับ ปัจจุบันก็มีการที่จะ เอ่อเปิดนะครับให้ คนไทยนะครับที่มีความสามารถเนี่ยสามารถผลิตเหล้าได้แต่ก็ยังมีกฎหมายหลายข้อนะครับที่ กีดกันอยู่ นะครับอันนี้คือตัวอย่าง ที่ทำมาในอดีตนะครับว่าการนำสินค้าที่มีมูลค่าสูงเนี่ยเข้าไปสู่การผูกขาด ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าพี่น้องเกษตรกร ไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ไม่มีกำลังที่จะ ไปชี้แจงในสภาได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถูกฮุบมูลค่าทางเศรษฐกิจไปอย่างง่ายๆนะครับเราจะเห็นว่า วันนี้ข้าวราคาถูกเพราะอะไร เพราะไม่สามารถ แปรรูปข้าวให้มีมูลค่าสูง ก่อนจำหน่ายได้ ทั้งๆที่ ชาวบ้านทำได้แต่ไม่ได้ทำ นะครับ เราจึงเห็น โครงการรับจำนำข้าวเราจึงเห็น การโกงต่างๆมากมายนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่สะท้อนนะครับ สำหรับเรื่องกัญชาแล้ว สิ่งที่เราต้องจับตามองนะครับว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เพราะว่ากัญชา เป็นพืช ที่มีศักยภาพสูงทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ดอกกัญชาเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็มีมูลค่าสูงสุด หาก ควบคุมนะครับแม้เพียงบอกว่า นำเพียงดอกกัญชาเข้าไปเป็น ยาเสพติดนะครับนั่นคือ สัญลักษณ์ของการ เข้าครอบงำเพื่อที่จะ ผูกขาดทางการค้าจากพี่น้องเกษตรกร หรือว่าคนไทยโดยรวมอีกรอบ โดยกลุ่มทุนนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เราต้อง มองให้ลึกๆนึกให้นานๆนะครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับ บ้านเมืองเรานะครับ สำหรับผมเอง ก็ ไม่เห็นด้วยนะครับว่าจะต้องนำกัญชากลับไป สู่การเป็นยาเสพติด เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี กรรมาธิการนะครับ หลายชุดนะครับแล้วก็มีร่างเกี่ยวกับพรบกัญชาจาก ทั้งจากพรรคการเมืองนะครับ ได้เสนอเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ควร ออกพรบควบคุมนะครับที่ เหมาะสมมากกว่า ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนไทยมากกว่านะครับที่จะได้ ใช้ประโยชน์จากกัญชามากขึ้นนะครับ ครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ มีทั้งประโยชน์และโทษ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ในเรื่องกัญชาเนี่ย เราควรจะรณรงค์ให้คนไทยรู้จักกัญชาให้มากที่สุดนะครับ รู้ว่าใช้แบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับ เพื่อให้เกิดจากการใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง อันนี้คือหน้าที่นะครับของรัฐบาลหน้าที่ขององค์กรที่มีความรู้นะครับ หน้าที่ของประชาชนที่จะต้องช่วยกันศึกษาหาความรู้นะครับ นำสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์เนี่ยเข้ามาพัฒนาชาติบ้านเมืองเรานะครับ ครับสำหรับเรื่องการผูกขาดนะครับ คือสาเหตุของความยากจนในประเทศไทย ก็อย่าได้ทำอีกเลยนะครับ ไอ้ที่ทำแล้วก็ควรจะยกเลิกออกไปนะครับ เช่นเรื่องของเหล้า เรื่องของพลังงานนะครับ เรื่องของการค้าที่มีการควบรวมกิจการเพื่อที่จะเอาเปรียบประชาชนนะครับ อันนั้นก็รู้แล้วก็ควรเลิกนะครับ แม้ว่ากฎหมายจะ เอ่อยังเอื้ออยู่นะครับ แต่ก็ควรจะมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ในการที่จะ เอ่อทำการค้าครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับว่าการผูกขาดเนี่ยคือสาเหตุของความยากจนนะครับ เพราะว่าทำให้ขาดการพัฒนานะครับ ขาดการแข่งขันที่เป็นธรรมนะครับ แล้วก็เกิดการเอาเปรียบในสังคม อย่าให้มีอีกเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ